ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองประแกดครับซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่สำคัญหนึ่งในสี่แห่งครับของอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ซึ่งภายหลังจากการสร้างอ่างเก็บน้ำนี้เสร็จนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเกษตรกร จากแต่เดิมที่ปลูกยางพาราเนี่ยก็ปรับมาเป็นในเรื่องของการปลูกทุเรียนหรือว่าปลูกสวนผลไม้กันมากขึ้นครับ แต่ในขณะเดียวกันความฝันของชาวบ้านครับก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นหมันเพราะว่าเมื่อประมาณสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับก็มีการขอประกาศอาชญาบัตรพิเศษนะครับในเรื่องของการทำเหมืองแร่ทองคำ
มันมีประกาศลงมาว่าจะมีการทำเหมืองทองในเขตตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวเขตใกล้บ้านเรือนเราเลยต้นน้ำอ่ะที่เขาทำเหมืองทองเนี่ยมันเป็นคลองพวาใหญ่ครับคลองพวาใหญ่เนี่ย มันพาดผ่านมาจากตำบลพวาแล้วไปสามพี่น้อง แล้วก็ลงไปแก่งหางแมว การทำเหมืองทองอยู่ต้นน้ำของเราอ่ะ ชาวบ้านที่ใช้น้ำคลองพวาใหญ่เนี่ย แน่นอนเลยครับ ได้รับผลกระทบแน่นอนเลย จุดบริเวณสวนผมนี่ครับห่างไกลจากคลองพวาใหญ่ประมาณร้อยร้อยห้าสิบเมตร แต่ผมต้องใช้น้ำคลองพวาใหญ่มามา ใช้ในสวนใช้ในการอุปโภคบริโภคอาบใช้อาบใช้ล้างถ้วยล้างจานนี่ประจำเลย น้ำประปาน้ำดื่มกินเนี่ยอาศัยกินข้างนอกได้แต่น้ำใช้ในสวนนั้นเราต้องใช้จากคลองพวาใหญ่ครับ
นโยบายการทำเหมืองแร่ทองคำที่ต้นน้ำของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเป็นการทำลายอาชีพส่วนใหญ่ของจังหวัดจันทบุรีนะครับเพราะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้ จังหวัดจันทบุรีเป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับปีปีหนึ่งเราผลิตผลไม้เนี่ยเพื่อหล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศเนี่ยหลายแสนตันเราผลิตผลไม้เนี่ยได้หลายเดือนแทบจะทั้งปีด้วยซ้ำไปนะครับ
อู้นี่ไง นี่ไง งาม
แต่เรื่องเหมืองทองก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ เพราะคนจันทบุรีก็เคยร่วมกันคัดค้านการขออาชญาบัตรเหมืองทอง ร่วมกันกับชาวบ้านอีกกว่า สิบสอง จังหวัด
เมื่อปีห้าแปด นั่นเราเคยไปประท้วงนั้นพื้นที่อื่นไม่ใช่ที่พื้นที่เราพื้นที่เราแค่มีข่าวว่าเขาตำรวจเหมืองทองเฉยอันนั้นไม่ได้การขออาญาบัตรเราเราจึงไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ ทีนี้ร่วมมันจะลงมาจริงๆเนี่ยเราถึงกังวลมากเลย
เราเราเป็นหนึ่งในสิบสองจังหวัดที่ได้รับอานิสงส์จากการที่จะมีการเปิดเรื่องของเรื่องของการขออาชญาบัตรพิเศษแร่ทองคำซึ่งณตอนนั้นเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเราได้มีการศึกษาเรื่องของข้อมูลเราก็เลยพบว่าจันทบุรีเองจังหวัดเดียวเนี่ยเนื้อที่ที่บริษัทเอกชนณตอนนั้นเนี่ยสี่บริษัทจะยื่นขอเรื่องของอาชญาบัตรพิเศษรวมแล้วถึงสี่บริษัท หนึ่ง หนึ่งแสนกว่าไร่รวมพื้นที่แล้วก็เกือบสิบสามแปลงพวกเราเองเนี่ยเราก็ร่วมกันกับพี่น้องในอีกสิบกว่าจังหวัดได้ยื่นเรื่องคัดค้านต่อพณท่านนายกรัฐมนตรี
มาตรา สี่สิบสี่ ที่ประกาศก็ไม่ได้เป็นการยุติการทำเหมืองทองนะครับ แต่จะเป็นเพียงการระงับเอาไว้เพียงชั่วคราว จนกว่าจะมีพระราชบัญญัติแร่ฉบับใหม่
ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีการเรียกร้องกันว่าตัวพระราชบัญญัติแร่ซึ่งเป็น สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยมันเป็นพระราชบัญญัติที่มันยังไม่สร้างการมีส่วนร่วมด้วยแล้วก็มันก่อให้เกิดปัญหาในหลายๆเรื่องด้วยก็เป็นที่มาของการขอให้มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับแร่นั่นจึงเป็นที่มาของการที่ประเทศไทยมีแผนแม่บทการบริหารจัดการแร่ ยี่สิบ ปี แผนแม่บทการจัดการแร่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติแร่ฉบับใหม่คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็พอหลังจากพระราชบัญญัติตัวนี้เนี่ยผ่านผ่านมาแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าภายใต้กฎหมายตัวพระราชบัญญัติเองก็เขียนไว้ในบทเฉพาะกาลเหมือนกันว่า คำขอเดิมไม่ว่าจะเป็นอาชญาบัตรอาชญาบัตรพิเศษประธานบัตรเมื่อมันถูกปิดไปแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ยังเสมือนว่าอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับใหม่ด้วยก็เลยเป็นที่มาของการที่บริษัทลิชภูมิไมนิ่งเนี่ยก็เลยไปหยิบคำขอเดิมซึ่งเขาเคยขอไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย เอาขึ้นมาขอในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีสองแปลงซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้สองแปลงนี้มันคือสองในสิบสามแปลงที่เราเคยได้ข้อมูลมาก่อนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
จากการที่พระราชบัญญัติแร่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วม ก็เลยทำให้คนจันทบุรีสามารถที่จะยื่นคัดค้านการขออาชญาบัตรได้
พอเขาส่งส่งหนังสือไปติดที่ตามเทศบาล เราไม่เห็นด้วยเราก็เลยออกมาคัดค้านเพราะ มลพิษมันเยอะ ความสูญเสียมันมาก เราก็เลยอารมณ์ออกมาคัดค้าน
แล้วที่ทำกินเรามีผลกระทบไหมครับกับการที่ว่าเขาทำเหมืองทองที่ทำกินเรามีผลกระทบไหมครับกับการที่ว่าเขาทำเหมืองทอง
ฮะ มีมีผลกระทบครับเพราะแค่ระเบิดหินอย่างเดียวผลไม้มันก็ไม่ออกลูกแล้ว และยังเรื่องน้ำอีก มลพิษทางอากาศทางน้ำมันเยอะ
เรารู้มาว่าเหมืองทองมันมีแต่สารพิษ มันใช้สารสารพิษมาเป็นกระบวนการในการย่อยสลายทอง เพราะฉะนั้นเศษที่เหลือมันจะทิ้งไว้หมู่บ้านเรา เรารู้แน่นอนเพราะเราเคยดูของพิจิตรมาแล้วความเสียหายมันมีเยอะเรารู้ เราไม่เอาครับไม่ยอมเลยครับไม่ยอมไม่ว่ารุ่นไหนเราจะไม่ยอม เราต้องรักษาแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานครับ
เราทำตามกระบวนการของกฎหมายก็คือเรามีเวลาในการยื่นหนังสือด้วยเหตุด้วยผลในการคัดค้าน สามสิบ วัน นะครับจนถึงวันสุดท้ายน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาเราชาวจังหวัดจันทบุรีไม่ต้องการเหมืองแร่ทองคำ ไม่ว่าขั้นตอนนี้จะอยู่ในขั้นตอนไหนแต่ว่าเราไม่ต้องการเราต้องการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ก็มีการรวบรวมรายชื่อได้มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น รายชื่อ แสดงถึงความตื่นตัวของคนจันทบุรีในเรื่องนี้กันมากครับ พวกเขามีความเชื่อว่าเหมืองทองคำใต้ดินที่จะมาอาจทำลายเหมืองทองคำบนดินที่อยู่ในบ้านของพวกเขานั่นเอง
นี่แหละครับทองบนดินบ้านเราเห็นไหม อีกสี่ห้าปีเราก็จะได้ทองของเราแล้ว คิดดูสิครับหมอนทองจันทบุรีปีนึงได้เท่าไหร่ เหมืองทองเข้ามาชาวบ้านได้ไหมรัฐได้อะไรหมอนทองของเราของคนจันทบุรีปีนึงหลายหมื่นล้านเนี่ย คุณคิดว่า ไอ้ได้แปดร้อยล้านรัฐได้แต่ชาวบ้านได้เป็นหมื่นล้านเนี่ยคุณไม่เอาเหรอ ของเราดีอยู่แล้วทำไมคุณต้องเอาเหมืองทอง
หลายปีที่ผ่านมาเราเราสามารถทำรายได้ปีละหลายหมื่นล้านบาทในการทำทุเรียนทองคำบนดินชาวบ้านส่วนใหญ่ได้ประโยชน์นะครับใครทำคนนั้นก็ได้ประโยชน์แต่ว่าทองคำบนดินนั้นรัฐบาลได้ค่าภาคหลวงปีปีหนึ่งประมาณ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ปีหนึ่งไม่กี่ร้อยล้านบาทนะครับและต้องแลกกับการทำลายทรัพยากรธรรมชาติอย่างมากมายมโหฬารทำลายวิถีชุมชนตัวอย่างนี้ให้เห็นแล้วทั้งพิจิตรแล้วก็จังหวัดเลย
มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาบนเรื่องของการทำลายสารทรัพยากร ถึงแม้ต่อให้วันนี้เนี่ยเรามีการพัฒนาในอุตสาหกรรมหลายจังหวัดนะคะ แต่ดิฉันคิดว่าบางจังหวัดที่เขามีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรมีวิถีชีวิตผู้คนที่ทำรายได้ทางเศรษฐกิจเนี่ยฉันคิดว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาทรัพยากรใต้ดิน เรามีทรัพยากรบนดินที่ทำมูลค่าได้เยอะกว่านี้
คุณผู้ชมอยากให้ Backpack Journalist เดินทางไปหาคำตอบในประเด็นอะไร ร่วมแสดงความคิดเห็นและสื่อสารกับเราได้ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แบ็คแพ็คเจอร์นัลลิสต์ ที พี บี เอส